สวัสดีครับ ในส่วนของคณิตศาสตร์ทั่วไป วันนี้จะมาว่าในส่วนของเรื่ององศา โดยที่จะสองเรื่องก่อนแล้วกันนะครับ องศาที่เป็นรูปสามเหลี่ยมกับองศาในส่วนของวงกลม มาลองดูว่าข้อสอบที่เขาเคยออกเขาออกอะไรกันบ้าง ในส่วนของปี หกสาม นะครับ ถามมาว่าสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง มุมที่หนึ่งมีขนาดเป็นสามเท่าของมุมที่สอง มุมที่สามใหญ่กว่ามุมที่สอง ยี่สิบ องศา อยากทราบว่ามุมที่สองมีขนาดกี่องศา ก่อนที่จะทำข้อสอบข้อนี้ขอทบทวนนิดหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ ทบทวนว่าเราเข้าใจในส่วนของสามเหลี่ยมหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นความเข้าใจในส่วนขององศาก่อน ในส่วนของเส้นรอบรูปในส่วนของการคำนวณพื้นที่เดี๋ยวครั้งต่อไปจะพยายามเตรียมตัวมาให้พวกเรา แต่ให้เข้าใจว่าสามเหลี่ยมเรามีสามเหลี่ยมอะไรบ้างครับ ภาพนี้ก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมมุมฉากด้านฉากก็คือ เก้าสิบ องศา อีกครั้งหนึ่งครับ วงไอองศาภายในสามเหลี่ยมทั้งหมดนะครับ เราจะมี หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ทบทวนนี่ครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องจำว่าองศาภายในสามเหลี่ยมนะครับ รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ในขณะที่ส่วนของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ด้านที่มุมฉาก เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ไปบวกบวกกันให้ได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ในส่วนของสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่า มุมเท่ากันทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ หาร สาม ก็ทุกอันก็คือ หกสิบ องศานะครับ ในขณะที่สามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันสองด้านนะครับ ด้านเท่ากันสองด้าน ในขณะที่มุมก็เท่ากันสองมุมในการที่ประกอบกันเป็นหน้าจั่วนะครับ ส่วนสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือสามด้านเท่ากันนะครับ แล้วก็มุมเท่ากันด้วย ส่วนสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็คือส่วนที่เราตั้งคำถามในส่วนของข้อนี้นะครับ คราวนี้กลับมาดูในส่วนของตัวคำถามนะครับ ที่เขาถามว่าสามเหลี่ยมมุมหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็วาดรูปสามเหลี่ยมนะครับ ก็พยายามวาดดูว่ามุมที่เราถนัดเป็นสามเหลี่ยมยังไงนะครับ วาดเป็นรูปสามเหลี่ยมมาก่อนนะครับ วาดอาจจะไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นะครับ มุมที่หนึ่งนะครับ มุมที่สอง มุมที่สาม โจทย์ว่าอะไรครับ มุมที่หนึ่งมีขนาดเป็นสามเท่าของมุมที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามุมที่สองเท่ากับ x นะครับ ตั้งสมการว่ามุมที่สองนี้เท่ากับ x นะครับ มุมที่หนึ่งนะครับ มีขนาดเป็นสามเท่าของมุมที่สองก็คือมีขนาด สามเอ็กซ์ นะครับ สามเอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ x นะครับ แล้วก็บอกอะไรครับ มุมที่สามใหญ่กว่ามุมที่สองนะครับ มุมที่สามใหญ่กว่ามุมที่สอง ยี่สิบ องศา นะครับมุมที่สามใหญ่กว่าก็คือเป็นอะไรครับมากกว่าก็บวกเข้าไปอีกยี่สิบองศานะครับเพราะฉะนั้น ทั้งสามมุมนะครับก็คือทั้งสามมุมก็คือมี x บวก สาม เอ็กซ์ นะครับบวกกับส่วนของ x บวกยี่สิบนะครับรวมกันแล้วเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับคือทั้งหมดเพราะฉะนั้นแก้สมการนะครับหลักการแก้สมการเราก็แก้ได้นะครับมีอะไรบ้างครับส่วนอย่างแรก เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ x บวก สาม เอ็กซ์ เป็น สี่ เอ็กซ์ บวกอีก x ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ห้า เอ็กซ์ ครับด้านนี้ก็เหลือบวกยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้น ห้า เอ็กซ์ นะครับย้ายไปอยู่ด้านข้างนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบยี่สิบนะครับ ห้า เอ็กซ์ คิดช้าๆนะครับก็กับนับช้ามากก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเวลามีจำกัด นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบลบแปดสิบก็คือหนึ่งร้อย หกสิบนะครับ x เท่ากับ ห้าเท่าไหร่ครับห้า สามสิบห้า นะครับทดหนึ่ง ห้า สามนะครับ x เท่ากับสามสิบสอง องศานะครับถูกต้องเปล่าครับห้าทบทวนอีกทีหนึ่ง ห้า สามสิบห้า ห้า สอง สิบนะครับสามสิบสององศาก็คือถามหามุมที่สองเลยนะครับอันนี้คือตั้งนะครับก็จะถามหามุมไหนคุณก็หาออกมาได้นะครับแล้วแต่ว่าโจทย์จะถามมุมไหนนะครับแต่ว่าเราตั้งสมการประมาณนี้เพราะฉะนั้นโจทย์ของข้อนี้นะครับสิ่งที่เราต้องรู้นะครับก็คือมุมภายในของ สามเหลี่ยมเป็นไงครับรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วหัดตั้งสมการตามที่โจทย์บอกนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวที่เป็นวงกลมบ้างนะครับวงกลม โจทย์ถามว่าไงครับวงกลมเวลาในส่วนของ นะครับบ่ายสองสามสิบหรือว่า สิบสี่สามสิบ นะครับหรือว่า สองจุดสามศูนย์ พี เอ็ม เนี่ยนะครับเข็มสั้นกับเข็มยาวทำมุมกันกี่องศาก่อนที่จะตอบคำถามข้อนี้ได้ก็ต้องมาทบทวนกันนิดนึงนะครับว่ามันคืออะไร นะครับในส่วนของวงกลมนะครับมุมภายในทั้งหมดนะครับเท่ากับสามร้อยหกสิบองศา นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละเวลาก็เข็มสั้นเข็มยาวก็ทำมุมที่แตกต่างกันไป นะครับถ้ายกตัวอย่างนะครับอันนี้ก็คือบ่ายสามหรือว่า สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นก็แล้วแต่นะครับว่าโจทย์ถามประมาณไหนนะครับอันนี้ก็คือเข็มสั้นเข็มยาวตั้งมุมกันเป็นเก้าสิบองศานะครับแต่ว่าโจทย์อาจจะถามในมุมกลับก็ได้นะครับโจทย์ถามว่าอันนี้เข็มสั้นเข็มยาวนะครับมุมกลับนะครับก็ต้องเป็นไงครับสามร้อยหกสิบลบเก้าสิบ นะครับก็เหลือเท่าไหร่ครับ เอ่อสิบหกเหลือ เจ็ดนะครับก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบถูกต้องเปล่านะครับถ้าถามอีกมุมกลับหนึ่งนะครับแล้วแต่โจทย์ว่าจะถามประมาณไหนเพราะฉะนั้นลองดูว่าส่วนของตัวช้อยถามว่าไง คราวนี้มาดูในส่วนของตัว เข็มนาฬิกานะครับอย่าลืมว่าเข็มนาฬิกาเข็มยาวนะครับขณะที่เข็มยาวเดินไปนะครับหนึ่งรอบมันต้องเดินไปเท่าไหร่ครับสิบสองนะครับช่องใหญ่นะครับในการช่องใหญ่ก็มีช่องเล็กอยู่เท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแต่ว่า ส่วนของเวลาเข้าสอบจริงคุณไม่มีสิทธิ์เอานาฬิกาเข้าห้องสอบนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่สามารถดูได้ว่าเข็มจริงๆนะครับมีกี่เข็มนะครับหลายคนก็งงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่ลักษณะโจทย์ถามประมาณไหนนะครับถ้าโจทย์ใจดีก็ ถามนะครับของกพอาจจะถามแค่เท่าไหร่ครับ สิบสี่ สามสิบ นะครับแต่ว่าถ้าส่วนของที่เป็น ส่วนของตัวมัธยมอาจจะถามว่า เวลา สิบสี่ สามสิบห้า นะครับก็แล้วแต่ว่ายากน้อยมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่เข้าใจว่าให้เข้าใจว่านะครับขณะที่เข็มยาวเดินไปเข็มสั้นก็เดินตามไปด้วยนะครับเข็มสั้นก็ไม่ได้อยู่ตรงสมมติว่าบ่ายสองสามสิบเนี่ยเข็มสั้นมันก็เดินไปเท่าไหร่ครับครึ่งเพราะเรามีหกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงใช่ป่ะฉะนั้นเข็มสั้นก็เดินมาครึ่งทางใช่ป่ะในขณะที่เข็มยาวก็ตรงเป๊ะตรงเลขหกสิบนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูวิธีการคิดแล้วกัน ครับคราวนี้ในส่วนของเวลา สิบสี่ สามสิบ หรือเรียกอย่างก็คือบ่ายสองสามสิบนะครับเวลาเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเลขเข็มสั้นเข็มยาวนะครับดูให้ได้ดูให้เป็นนะครับแต่เรารู้ว่าเป็นไงครับหนึ่งชั่วโมงมันก็ เท่าไหร่ครับหกสิบองศานะครับอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดนะครับองศาภายในส่วนของตัววงกลมคือสามร้อยหกสิบ นะครับแล้วเรามีทั้งหมดเท่าไหร่ครับสิบสองช่องก็สิบสองไปหารนะครับช่องใหญ่ของแต่ละอันนะครับช่องใหญ่ของแต่ละอันนะครับสิบสอง สาม สามสิบหกก็คือสามสิบองศานะครับนั่นคือสิ่งที่เออแต่ละช่องเพราะฉะนั้นลองดูถ้าสมมุติว่านะครับสมมุติว่านะครับถ้ามันเป็นบ่ายสามครึ่งทางใช่ป่ะนะถ้ามันมันครึ่งทางเมื่อกี้เรามองดูแล้วครึ่งทางมันก็คือเก้าสิบนะครับแต่ว่านี้มันคือไม่ได้ถึงครึ่งนะครับแต่เรารู้ว่าตรงนี้ใช่ป่ะครับหนึ่งช่องเท่ากับ สามสิบเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเก้าสิบแล้วใช่ป่ะนะครับเราหาตัวที่เหลือนะครับผ่านมาครึ่งทางก็เท่าไหร่ครับสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นเป็นไงครับ เก้าสิบ นะครับองศาบวกด้วยครึ่งทางของเข็มสิบห้านะครับก็คือเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสิบห้านะครับแต่ถ้าโจทย์ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับโจทย์ถามอีกด้านหนึ่งถ้าไม่ถามด้านนี้ใช่ป่ะนะคุณก็ต้องเอาอะไรครับสามร้อยหกสิบ นะครับถ้าถามมุมกลับนะครับลบหนึ่งร้อยสิบห้าก็จัดการลบนะครับ เหลือห้านะครับอันนี้ห้า เหลือห้าลบหนึ่งก็เหลือสี่นะครับก็สอง สี่ ห้าแล้วแต่นะครับลองดูว่าโจทย์ถามในส่วนของมุมไหนนะครับโจทย์จะถามในส่วนของมุมนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถามในส่วนของมุมกลับก็ได้ นะครับย้ำอีกครั้งสิ่งที่ต้องรู้ของอันนี้นะครับมุมภายในคือสามร้อยหกสิบนะครับแล้วทั้งหมดมีอยู่สิบสองช่องนะครับคุณลองดูว่าเข็มที่มันเคลื่อนที่ไปนะครับแต่ละอันมันเคลื่อนที่ไปเท่าไหร่ นะครับแล้วก็โดยภาพ รวมทั้งหมดนะครับอันนี้ครึ่งทางสิบห้านะครับขออภัยนิดนึงนะครับเวลา เอ่ออธิบายนะเพราะว่าทั้งหมดมันสามสิบใช่ป่ะ นะครับขอลบนะครับว่าถ้ามันครึ่งทางอันนี้ก็คือ สองจุดห้า ใช่ป่ะ ครับ สองจุดห้า มันก็คือสิบห้า นะครับมันผ่านมาครึ่งทาง นะครับเพราะฉะนั้นบวกสิบห้าเข้าไปเก้าสิบบวกสิบห้าก็คือหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นเข็มสั้นเข็มยาวทำมุมกัน นะครับถ้าถามบ้านหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยสิบห้าอีกด้านหนึ่งก็คือสามร้อยหกสิบลบ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ส่วนเขามาหลอกพวกเราได้นะครับ ครับเริ่มความยากขึ้นมานิดนึงนะครับคราวนี้เริ่มมาเป็นบ่ายสองสามสิบห้านะครับสองสามสิบห้าเรามาดูส่วนของตัวเข็มนะครับวาดรูปอีกทีหนึ่งในส่วนของนาฬิกา นะครับเริ่มจากด้านบนก็คือสิบสองนะครับด้านล่างคือหก นะครับตรงนี้เป็นสามตรงนี้เป็นเก้านะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เข็มแน่นอนนะครับส่วนของบ่ายโมงนะครับบ่ายสอง แล้วก็ส่วนของตัวเข็มยาวแน่นอนเราก็รู้ว่ามันชี้มาเลขเจ็ด นะครับนี่เข็มยาวแน่นอนแต่ส่วนของเข็มสั้นเนี่ยนะครับเข็มสั้นมันจะอยู่ที่ประมาณสองกับสาม นะครับแต่มันเกินครึ่งไปแล้วนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเข็มยาวน่าจะอยู่ที่ประมาณเกินครึ่งนะครับอันนี้เกินครึ่งเพราะฉะนั้นโจทย์ก็ถามว่าเข็มสั้นเข็มยาวทำกันกี่องศา นะครับสิ่งที่แน่นอนว่านะครับตรงนี้มันกี่ช่อง นะครับกี่ช่องเรามานับจำนวนช่องก่อนแล้วกันที่ว่ารู้ที่แน่นอนนะครับอย่าลืมว่าส่วนของสามร้อยหกสิบองศานะครับที่เข็มยาวเดินนะครับทั้งหมดใช้ไปสิบสองช่องเพราะฉะนั้นช่องหนึ่งของเข็มยาว นะครับช่องหนึ่งของเข็มยาว นะครับ อันนี้ก็คือสิบสอง สาม สามสิบหกก็คือสามสิบองศา นะครับเพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือตรงนี้แน่นอนว่านะครับเวลาที่เข็มเดินก็คือ ร้อยยี่สิบ ตรงนี้องศาแล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวเวลาที่มันเดินผ่านมานะครับ ตรงนี้มันคือ สามสิบ องศานะครับ ที่เข็มยาวเดิม อย่าลืมว่าเข็มยาวเดิน นะครับ หนึ่ง ชั่วโมงที่เข็มสั้น โทษที เข็มสั้นเดิน หนึ่ง ชั่วโมง นะครับ ถึงช่องเดิน หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที นะครับ เท่ากับ สามสิบ องศานะครับ ที่เขาเดิน เพราะฉะนั้นในเวลา นะครับ หนึ่ง นาที นะครับ หนึ่ง นาทีเข็มสั้นก็เดินเท่าไหร่ครับ สามสิบ ส่วน หกสิบ นะครับ หรือว่า หนึ่ง ส่วนสอง นะครับ เพราะฉะนั้นในเวลาที่ สามสิบห้า นาที นะครับ เราก็เปรียบเทียบเลย สามสิบห้า นาทีว่าเข็มสั้นเดินเท่าไหร่นะครับ ก็หลักการคูณเท่ากันนะครับ ก็คือ สามสิบห้า ส่วนสอง ก็เท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า นาที นะครับ แต่ช้าก่อนนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า นาทีก็คือส่วนนี้ที่มันเดินมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาถามก็คือถามจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าบางครั้งอาจจะมีโจทย์หลอกในส่วนของ สิบเจ็ดจุดห้า ด้วยนะครับ ส่วนที่มันเดินจริงแล้วก็คือเท่าไหร่ครับ คุณต้องเอาในส่วนของตรงนี้อย่าลืมนะครับ มันมี สามสิบ ใช่ป่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือส่วนของ สามสิบ นะครับ ที่เดินมาลบด้วยที่เดินผ่านไป สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ลบกันถูกได้ป่ะ นะครับ ห้า ก็คือเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็เป็น สอง นะครับ สิบสองจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ สิบสองจุดห้า นะครับ ไม่งงนะครับ ตรงนี้ สิบเจ็ดจุดห้า ใครงงตรงไหนกลับไปดูนะครับ เพราะฉะนั้นเข็มที่ทำมุมกันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ บวกกับ สิบสองจุดห้า นะครับ เท่ากับ หนึ่งสามสองจุดห้า องศานะครับ คือคำตอบ นะครับ ขออภัย เปรียบเทียบก็พูดว่าองศา C เสมอนะครับ จริงๆองศา นะครับ เป็นส่วนของ สิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง จุดห้า องศานะครับ แต่ถ้าไม่มีคำตอบคุณก็ไปดูนะครับ เพราะอาจจะถามในส่วนของมุมกลับก็ได้นะครับ ถ้าถามมุมกลับคุณก็ไปเอา สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ลบส่วนของตรงนี้เป็นคำตอบนะครับ แล้วแต่ว่าเขาถามมุมไหน โอเคนะครับ มาอีกข้อหนึ่งนะครับ อีกข้อหนึ่งคราวนี้ถามกลับไปนะครับ ก็ถามว่าเข็มสั้นเข็มยาวทำมุมกลับ สองร้อยเจ็ด องศา คราวนี้ถามเวลานะครับ เวลาเนื่องจากมันเป็นเข็มนะครับ เราก็แปลงจากตรงนี้ให้เป็นส่วนของตัว พี เอ็ม ก่อน อันนี้ก็คือ สองทุ่มนะครับ ก็ แปดศูนย์ศูนย์ สามทุ่มเก้านะครับ เก้าศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม ใช่ปะ นะครับ อันนี้ สามทุ่มครึ่งนะครับ อันนี้ สี่ทุ่มใช่ปะ เพราะเข็มเรามีแค่นี้ นะครับ เป็นเวลากลางคืน ก็จัดการนะครับ อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ดูเข้าไปนะครับ นะครับโอเคนะครับ สิบสอง หก นะครับส่วนของตัวสามตัวเก้านะครับ ถ้าสมมุติว่าเวลานะครับเวลาสามทุ่มนะครับสามทุ่มก็อยู่ประมาณนี้ใช่ป่ะ นะครับสามทุ่มตรงนี้ตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ เก้าสิบใช่ป่ะมันตั้งฉากพอดีนะครับเก้าสิบองศา นะครับเก้าสิบองศานะครับไม่ใช่สี่นะผมเพิ่มเขียนเก้าสิบองศาสี่ตลอดนะครับเก้าสิบองศา เก้าสิบองศา เพราะฉะนั้นมุมที่กลับกันก็คือสามร้อยหกสิบ ลบด้วยเก้าสิบนะครับสามร้อยหกสิบลบเก้าสิบ ศูนย์ นะครับตรงนี้ก็เป็นสิบหกก็เหลือเจ็ดก็สองร้อยเจ็ดสิบนะครับเป็นคำตอบที่ ผมสุ่มเดาพอดีนะครับว่าเป็นสองร้อยเจ็ดสิบองศาในส่วนของคำตอบนะครับอย่าลืมว่ามุมภายในรวมกันได้สามร้อยหกสิบนะครับอันนี้คือส่วนของตัว ส่วนขององศาในวงกลมนะครับแต่ก็ฝากไปทบทวนนิดนึงนะไปลองทบทวนค้นหาตัวเองว่าในส่วนของตัวถ้ามันสองทุ่มนะครับเข็มสั้นเข็มยาวทำกันกี่องศาถ้าเป็นสามทุ่มทำกันไงนะครับแล้วว่าสี่ทุ่มทำไงย้ำอีกครั้งเข็มสั้นเข็มยาวนะครับได้บรรยายไปก่อนหน้านี้แล้ว อย่าลืมว่าเป็นไงครับเข็มส่วนของตัวเข็มยาวที่เดินสามร้อย หกสิบองศานะครับมันเดินภายในสิบสองชั่วโมงเพราะนั้นหนึ่งช่องของเขาก็คือเท่าไหร่ครับสามสิบองศานะครับอันนี้คือสิ่งต้องรู้นะครับแต่ระหว่างช่องที่มันเดินไปหนึ่งชั่วโมง นะครับคุณลองดูหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ลองให้กลับไปทบทวนดูนะครับว่ามันเดินไป ได้กี่นาทีกี่องศานะครับแล้วก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เอา นะครับเพราะฉะนั้น ก็คงเป็นแนวคิดนะครับในส่วนขององศาทั้งองศาที่เป็นส่วนของสามเหลี่ยมและองศาในส่วนของวงกลมนะครับเวลาเจอข้อสอบคุณจะได้ไม่งงแล้วก็ตั้งสติให้ได้ นะครับขอฝากในส่วนของตัว YouTube นะครับที่เป็นส่วนของการเตรียมตัวสอบ เข้าราชการนะครับมีทั้ง แบบข้อสอบเก่าและก็มีแนวข้อสอบที่คาดหวังว่าพวกเราอาจจะได้เจอเจอนะครับรวมทั้ง ในส่วนของ Facebook ที่ชื่อว่ากิจกรรมการเตรียมตัวสอบเข้าราชการเพื่อให้ พวกเราได้รับข่าวสารที่ จำเป็นและมีประโยชน์แต่ว่าถ้ามีอะไรที่สงสัยเพิ่มเติมอยากให้ พูดคุยเรื่องอะไรนะครับก็จัดการ ใส่ในส่วนของ คำถามได้เลยนะครับ ทั้งในส่วนของคำถามภายใต้ช่อง YouTube หรือว่าภายใต้ Facebook นะครับ ผมยินดีพยายามหาคำตอบให้พวกเราเพื่อที่จะนำพาพวกเราให้ผ่านกพภาคก ไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ รู้ให้ได้ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร แล้วก็ค้นคว้าข้อมูล อย่าลืมว่าส่วนของ YouTube คุณไม่ได้ จำเป็นต้องติดตามของผมก็ได้นะครับ มี YouTube ของหลายติวเตอร์ที่พยายามอธิบายให้พวกเราเข้าใจ แต่สิ่งสำคัญเราต้องพยายามคิดให้ได้ คิดให้เป็น เพราะว่าข้อสอบกพ ไม่เคยซ้ำรูปแบบนะครับ แล้วก็มีลักษณะข้อสอบที่หลากหลาย การเตรียมตัวการฝึกทำโจทย์ให้ได้เยอะๆ บริหารเวลาให้ดี เป็นสิ่งที่สำคัญ ผมขอให้พวกเราตั้งใจนะครับฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้ อย่าท้อแท้นะครับ ขอบคุณครับ